สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ตีสองนะครับ ขณะนี้ตีสอง ตีสองนะบอสโจแล้วโพสต์ขึ้นมากลางดึก เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งครับ เตรียมนะครับ ชักธงรบอีกแล้วครับเรานะครับ ชักธงรบในที่นี้ที่นี่หมายถึงหยังไม่ใช่การไปต่อสู้หรือว่าฟาดฟันใดๆนะครับ เป็นการฟันธงมาแล้วครับว่าผลงานเพลงนะครับ พ่อลูกสไตล์ทำนองกระปิดกระปอยแล้วก็ปิดกระปอยกับทางกังนำคลินิกนั่นเองนะครับบอสโจแล้วโพสต์ขึ้นมาท่านที่ท่านใดนะครับ สับวันมาแล้วนะสับวันมาแล้ว เปิดให้เบิ่งเลย อ่านให้ฟัง นี่พ่อพี่น้องมักอ่านดีกว่าเนาะนะครับบ่ต้องไปแนบก็ได้ อ่านนะครับ อ่านดีกว่า มาแล้วนะครับเราว่านะครับ กับผลงานที่หลายคนรอคอย พ่อลูกพร้อมชม เอ็ม วี สิบสอง มีนาคม หกเจ็ด นี้บอสโจละวานะครับ เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เตรียมถล่มแชร์ ถล่มคอมเมนต์ที่สาวน้อยลำเพลิน อินดี้เรคคอร์ด ฟันธงมาแล้วครับ อ่า เพลงที่ที่เป็นสปอนเซอร์ของทางกังนัมคลินิกนะครับ ด็อกเตอร์กังนำนะครับ ที่ปล่อยอยู่ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด อันดับแรกแว็บแรกที่ผมมั่นใจคือหนึ่งมาแรง ห้ามให้พลาดครับ ให้มีในหัวเขาแล้วตอนนี้นะครับ ห้ามให้พลาดคำว่าหนึ่งมาแรงนะครับ และผมคิดว่าแน่ๆ แน่ๆ เพราะหยังผลงานนี้คือออกจากทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ออกจากทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด และเป็นเพลงพ่อลูกที่ไม่เคยมีสไตล์นี้หรือว่าแนวนี้มาก่อน เพลงสไตล์ผมขนลุกเสยเอาพี่น้อง เนี่ยขนลุกเลย คือเพลงสไตล์นี้มันเป็นเพลงสไตล์ที่แบบว่าเหมือนยกความรู้สึกที่มีในคอนเทนต์ต่างๆ ที่เป็นพ่อลูกหยอกกันนะครับ มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเอาเอาความรู้สึกตัวนั้นนะยกมาเป็นเพลง คือความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมันมีอยู่ในบทเพลงนี้ อ่า ความรู้สึกเลยนะครับ ส่วนบทเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงที่เป็นของสปอนเซอร์คือดอกเตอร์กังนัมนะอ่าให้ไปกังนัมเนี่ยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ความรู้สึกนั้นนะครับ ผมเชื่อง่ายเพราะว่าผมก็เว้าในฐานะที่เป็น เอฟ ซี นะครับบ่แม่นว่าเว้าในฐานะที่เป็นแบบว่าเอาคลิปวิดีโอมา react นะครับ ไม่ใช่นะครับ ถอดความรู้สึก เอฟ ซี ที่มีต่ออ่าเขาเอิ่นว่าความเป็นพ่อลูกอ่าแล้วก็พี่น้องมักแนวใดนะครับมักมักสไตล์พ่อลูกหยอกกันแล้วนะครับ มันประจวบเหมาะปล่อยสิบสองแม่นบ่นะครับอ่าปล่อยสิบสองมันประจวบเหมาะที่ว่า สิบสอง ไปจนฮอดยี่สิบ เป็นช่วงระยะเวลาของกลุ่มปิดเก้ามื้อรอบนี้ทักไปได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับอ่ามันหย่อนใส่กันครับนะครับ มันอยู่ใส่กันเพราะว่าภายในเก้าวันนี้นะครับสิมีโชว์นะครับพ่อลูกนะครับพ่อลูกคู่บุญนี่นะครับในโชว์นี้ด้วยอ่าบอสโจเราบอกมาก่อนหน้านี้แล้วเด้ก่อนที่เราสิโพสต์นี่แล้วนะครับ แล้วเพลงเนี้ยผมก็คิดว่าไม่พลาดสักวันหรอกที่เพิ่นสิร้องเป็นเพลงคู่พ่อลูกนะครับ ซึ่งสิแยกออกจากโชว์พ่อลูก แล้วที่นี่โชว์พ่อลูกก็กลายเป็นสิมีเพลงนี้อยู่ในหันนำนะครับ สิ่งที่ได้จากบทเพลงนี้ไม่ใช่แค่คำว่าร้องให้กับด็อกเตอร์กังนำเท่านั้นครับ คือเฮาสิได้ความสุขนะครับ จากการที่เบิ่งคอนเทนต์โดยที่ไม่มีเพลงใช่ไหมพ่อลูกหยอกกัน แต่เฮาคิดว่าเพลงตัวเนี้ยสิเข้าไปอยู่ในคอนเทนต์ต่างๆที่พ่อลูกหยอกกันยามเฮาเบิ่งคอนเทนต์ที่พ่อโจหยอกกับน้องอิงเนี่ยคิดซะเพลงนี้เลยมานะครับ มันมาเดียวกันเลยมันมาแนวทำนองเดียวกันนะครับ เป็นความรู้สึกเดียวกัน ถึงแม้ว่าเพลงเนี้ยจะแปลก แปลกก็หมายความว่าเป็นเพลงของด็อกเตอร์กังนัมแต่ความรู้สึกเฮามันเป็นแบบว่าเหมือนกับเพลงเนี้ยจัดขึ้นมาเพื่ออ่าคอนเทนต์พ่อลูกหยอกกันไหมเออพี่น้องคิดเบิ่งคิดตามที่ผมพูดนะ เนื้อเพลงจะไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าความรู้สึก เอฟ ซี แฟนคลับสิเป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือเป็นผลกำไรจากเพลงนี้เลยนะครับอีหลีอันนี้คือแนวความคิดของผมเด้ผมคิดแบบนี้คิดคือกันบ่ครับลองพิมพ์เข้ามาผมคิดแบบนี้จริงๆนะครับวันที่สิบสองเนี่ยนะครับอืมแล้ว ห้ามให้พลาดเฮานะครับ ถึงเวลาอีกแล้วบ่ว่าแต่ขอบตาดำขอบตาเขียวแล้วตอนนี้นะครับ เอฟ ซี อ่าสายป่าสายดง <laughs> หัวรอดตัวข่อยนะครับบ่ได้เฮ็ดให้ข่อยซีเรียสหรอกครับเฮ็ดให้ข่อยแต่อยากหัวดอกเรื่องจั่งซี้เออเพราะว่าเอ้าเข้าป่าหลายจนเป็นลิงกังอะเนาะลองติล่ะผมอะผมบ่ได้ย้านเลยเออจักหน่อยก็ว่าประหารไอ้ยอดวิวนำหางงัวหางแงบเอาไว้ไม่แง่เป็นแง่ก็ได้ข้อยอาผมบ่ได้ซีเรียสถ้าเราสร้างความสุขนี่คือการแบบว่าสร้างความสุขให้ เอฟ ซี นะครับอ่าแล้วมีความสุขทั้งคนเบิ่งทั้งคนสร้างนะครับมันไม่มีประเด็นใดที่เราจะไปสร้างดราม่าให้คนมาสนใจเราเพื่ออะไรใช่ไหมนี่เอามาเว้านัวหัวม่วนเว้าหยอกกันเนี่ยนะครับนี่แหละถ้าเบิ่งครับฉะนั้นวันที่สิบสองบอสโจเราสับมาแล้วนะครับปล่อยเพลงของดอกเตอร์กังนำนะครับตอนนี้อยู่ช่วงของขั้นตอนของการตัดต่อพี่น้ำเพชรตัดต่ออยู่นะครับแล้วอ่ามันก็สิย้อนสิกันกับกลุ่มปิดฉะนั้นครับพี่น้องฐานในกลุ่มปิดได้เลยแสงสีเสียงอ่าระบบสตรีมอ่าชัดแจ๋วแจ่มนะครับเป็นกำลังใจให้ศิลปินนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับแล้วก็สู่ผู้สู่คนล่ะนะครับแล้วมันสิเป็นโปรเจกต์ยาวฟังผมไว้ดีๆคำนี้ครับรอบนี้นะครับจะเป็นโปรเจกต์ยาวนี่คือสิฮอดคือก่อนก่อนสิฮอดนี่วันที่สิบสองเนาะใกล้เด้น้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วนะเริ่มมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วนะแล้วใกล้ๆนี้จะมีของน้องอุ๋งอิ๋งอีกฟังไว้ฟังไว้ดีๆเด้อสิแม่นความผมบ่จะมีของน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วนะครับเตรียมได้เลยนะครับยิ่งกว่าขอบตาดำแน่นะครับแล้วเพลงพี่แมนอย่าลืมของลุงแมนนี่ก็อย่าลืมอยู่กันไปให้บ้านหลังใหญ่คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจิดจรัสอย่าสิให้เป็นคือคำที่เขาว่านะครับคนที่เขาอิจฉาหรือนินทานะครับการแก้แค้นที่ดีที่สุดนั่นคือเรามีความสุขอืมเฮามีความสุขสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีความสุขเจิดจรัสโดดเด่นขึ้นไปนั่นแหละคือการแก้แค้นที่ดีที่สุดเราจงมีความสุขอ่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับอย่าลืมวันที่สิบสองมีนาคมนี้ทุกๆคนทุกท่านสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับสวัสดีครับ